เรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ผมขออนุญาตพาเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับประสบการณ์เรื่องนี้ถูกส่งมาจากเพื่อนคนหนึ่งครับที่ได้บอกเล่าประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญในตอนที่เขาได้มีโอกาสไปทำงานที่ออฟฟิศแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพมหานคร เรื่องความตื่นเต้นเกี่ยวกับออฟฟิศก็มีมาให้ฟังกันอยู่บ่อยๆนะครับซึ่งแต่ละเรื่องนั้นก็น่ากลัวและขนลุกไม่แพ้กันเลย ส่วนเรื่องราวเรื่องนี้จะเป็นยังไงนั้นก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันก็ตามธรรมเนียมเดิมครับเพื่อนๆกดไลค์ให้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับอีเมลฉบับนี้ถูกส่งมาจากคุณเต้ครับ คุณเต้เล่าให้ฟังว่าประสบการณ์ความหลอนในครั้งนี้เกิดขึ้นกับตัวเขาเองและเพื่อนร่วมงานอีกหนึ่งคน โดยเรื่องนี้ต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้วครับ คุณเต้ได้เล่าให้ฟังว่าย้อนไปในตอนนั้นเขายังทำงานอยู่ที่บริษัทเอเจนซี่โฆษณาขนาดใหญ่แห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพมหานครซึ่งตึกออฟฟิศที่คุณเต้ไปทำงานเป็นลักษณะออฟฟิศให้เช่าครับ ทางบริษัทได้เข้าไปเช่าอาคารแห่งนี้อยู่ ตัวอาคารเองมีความสูง ยี่สิบ ชั้น ซึ่งแต่ละชั้นก็จะถูกแบ่งซอยย่อยให้กับหลายๆบริษัทได้เข้ามาจับจองทำพื้นที่เป็นออฟฟิศกัน ในคืนที่เกิดเรื่องเนี่ยคุณเต้จำได้ว่าคืนนั้นเขากับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าคิงมีความจำเป็นต้องทำงานล่วงเวลากันครับเพื่อตั้งใจจะปิดโปรเจกต์ใหญ่ให้เสร็จให้ได้ ซึ่งในตอนนั้นทั้งสองคนก็รู้กันอยู่แล้วครับว่าที่ออฟฟิศแห่งนี้มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับชั้นสิบ ชั้นที่พวกเขากำลังทำกันอยู่ในตอนนี้นี่แหละครับ ออฟฟิศแห่งนี้มีพื้นที่กว้างขวางมากเลยนะครับมีการแบ่งห้องทำงานเล็กๆสำหรับหัวหน้างานมีโต๊ะทำงานที่ตั้งจัดเป็นกลุ่มไว้ให้สำหรับแต่ละแผนกพร้อมกับห้องประชุมแยกย่อยอีกหลายห้อง แม้ว่าในช่วงเวลากลางวันออฟฟิศก็ดูเหมือนจะเป็นสถานที่ทำงานธรรมดานะครับ แต่เมื่อเวลาล่วงเลยเข้าสู่ช่วงกลางคืนความน่ากลัวมันก็เริ่มปกคลุมไปทั่วทั้งชั้น บรรยากาศเงียบสงัดทำให้เกิดความรู้สึกเย็นยะเยือกและขนลุกอย่างบอกไม่ถูก เสียงร่ำลือเกี่ยวกับเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นที่นี่ก็มีมากมายเลยครับ ไล่ตั้งแต่แสงไฟที่มักจะกระพริบเองในช่วงเวลาตอนเย็น ซึ่งหลังจากนั้นมันก็ดับลงโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ แต่เช้าวันต่อมาหลอดไฟเหล่านั้นก็สามารถใช้งานได้ตามปกติพอผ่านช่วงเวลาตอนเย็นไปแล้วแทบไม่ต้องพูดถึงเลยครับถ้ามีใครทำงานล่วงเวลาแล้วแล้วก็ก็จะได้เจอกับเรื่องแปลกๆที่พิสูจน์ไม่ได้มากมาย เช่นรู้สึกเหมือนมีใครสักคนกำลังจ้องมองจากมุมมืด บางคนก็บอกว่าได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากทางด้านหลังแต่เมื่อหันกลับไปดูก็ไม่พบใคร หรือแม้แต่ห้องน้ำของออฟฟิศที่ชั้นสิบแห่งนี้ถ้าใครเข้าไปใช้คนเดียวในช่วงเวลาตั้งแต่หัวค่ำเป็นต้นไป ก็มักจะได้ยินเสียงน้ำไหลหรือเสียงคนร้องไห้เบาๆทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำนั้นเลย เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นทำให้พนักงานส่วนใหญ่ไม่กล้าทำงานล่วงเวลากันครับ พวกเขาเลือกที่จะกลับบ้านและทำงานต่อในเช้าวันรุ่งขึ้นดีกว่าที่จะเสี่ยงกับความหวาดกลัวที่ชั้นสิบ กลับมาถึงเรื่องของเราครับในคืนวันที่เกิดเรื่องคุณเต้กับคิงก็ทำงานตั้งแต่เช้าจนถึงห้าโมงเย็นเลยครับ ซึ่งหลังจากเลิกงานเพื่อนร่วมงานหลายๆคนก็ทยอยพากันกลับบ้านไปจนหมดแต่ทั้งสองคนก็ยังคงทำงานต่ออยู่ที่ชั้นสิบ ซึ่งในตอนนั้นทั้งคู่ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากมายได้แต่พากันบ่นว่าถ้างานยังไม่เสร็จเร็วๆนี้พวกเราต้องอยู่กันดึกอย่างแน่นอน เวลาก็ผ่านไปครับล่วงเลยเข้าสู่ช่วงสามทุ่ม ความเงียบของออฟฟิศเริ่มทำให้บรรยากาศรอบตัวดูน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆ อยู่ดีๆคิงก็ทักขึ้นมาว่า เต้ นาฬิกามันหยุดทำงานหรือเปล่าวะ คุณเต้ก็เลยเงยหน้าขึ้นไปดูครับและพบว่าเวลาที่นาฬิกานั้นหยุดนิ่งอยู่ที่ประมาณหนึ่งทุ่มคุณเต้เห็นแบบนั้นก็เลยตอบกลับไปบอกว่าน่าจะใช่นะอาจจะถ่านหมดแล้วก็ได้ คุณเต้ตอบกลับไปทั้งที่ในใจก็เริ่มรู้สึกว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างผิดปกติก็เป็นได้ แต่แค่เพียงสิ้นเสียงประโยคที่พูดออกไปทันใดนั้นเองครับก็มีเสียงกรอบแกรบดังขึ้นที่มุมห้อง เสียงนั้นทำให้ทั้งคู่หันหลังกลับไปมองในทันทีแต่ก็ไม่ได้เจออะไรที่ผิดปกติ ทั้งสองคนได้แต่มองหน้ากัน คุณเต้พูดขึ้นเบาๆบอกกับคิงว่า เสียงคนเดินใช่ไหม คิงไม่ได้ตอบอะไรกลับมาครับได้แต่พยักหน้ารับ เมื่อได้รับคำตอบยืนยันคุณเต้ก็พยายามไม่สนใจครับก้มหน้าก้มตาทำงานต่อไป แต่หลังจากที่ทั้งสองคนแยกย้ายกันทำงานกลับกลายเป็นว่า เสียงเดินที่ได้ยินกลับดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และที่น่ากลัวไปมากกว่าคือเสียงนั้นดูเหมือนจะดังมากยิ่งขึ้นไปกว่าเดิมอีกครับ ด้วยความอยากรู้และเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไร คิงตัดสินใจลุกขึ้นจากเก้าอี้และเดินตรงไปยังมุมห้องนั้นทันทีเขาเดินหายเข้าไปในความมืดได้ไม่นานหลังจากนั้นก็เดินกลับมาครับ ซึ่งตอนที่เดินมาถึงคิงได้บอกกับคุณเต้ว่าเขาเองเดินไปดูโดยรอบแล้วก็ไม่เจอใครหรือเจออะไรที่ผิดปกติเลยคุณเต้เองก็ได้แต่ปลอบใจเพื่อนบอกว่าเสียงที่เกิดขึ้นพวกเราเนี่ยอาจจะหูแว่วไปเองก็ได้แต่ในจังหวะที่ทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันอยู่นั้นทั้งคู่ก็ถึงกับสะดุ้งเพราะความตกใจ เพราะอยู่ๆก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นจากทางด้านหลังครับ เพลงคิงเองไม่พูดพร่ำทำเพลงเดินตรงไปยังจุดต้นกำเนิดของเสียงทันทีซึ่งคุณเต้ก็รีบเดินตามไปนะครับเมื่อเดินไปถึงทั้งคู่ก็ได้พบกับแก้วใบหนึ่งที่แตกกระจายหล่นอยู่บนพื้นทั้งสองคนมองหน้ากันด้วยความตกใจ ความรู้สึกในตอนนั้นคุณเต้บอกว่าตัวเขาเองเริ่มที่จะตกใจมากๆแล้วครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่แปลกๆมันเริ่มจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง คุณเต้พยายามถามเพื่อนครับว่าแก้วใบนี้มันร่วงลงมาแตกได้ยังไงซึ่งคุณคิงเองก็ไม่รู้ครับได้แต่บอกให้รีบทำงานให้เสร็จเร็วๆดีกว่าจะได้รีบกลับบ้านกันเมื่อตกลงกันได้แบบนั้นทั้งสองคนรีบเดินกลับมาที่โต๊ะทำงาน แต่บรรยากาศตอนนั้นมันเริ่มแปลกและหนักมากขึ้นสิครับ เพราะอยู่ๆหลอดไฟส่องสว่างที่อยู่เหนือหัวของพวกเขาเพียงไม่กี่ดวงมันก็เริ่มกระพริบ กระพริบอยู่ได้ไม่นานครับหลังจากนั้นมันก็ดับไปทันที เมื่อความมืดมาเยือนทำให้คุณเต้รู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก เขาพยายามมองซ้ายมองขวาสังเกตดูรอบตัวว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันที่เขาเห็นใครสักคนกำลังเดินผ่านหน้า คนคนนั้นเดินก้าวเท้าอย่างรวดเร็วครับเดินตรงไปยังประตูทางออก เมื่อเห็นแบบนั้นคุณเต้ก็ไม่รอช้าครับรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วก็วิ่งตามออกไปในทันทีในตอนนั้นเขาได้แต่คิดอยู่ในใจว่าช่วงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ตอนที่คิงลุกขึ้นจากเก้าอี้เนี่ยทำไมถึงไม่เรียกเขาสักคำร่างของผู้ชายคนนั้นเลี้ยวโค้งตรงทางออกไปยังลิฟต์ คุณเต้ก็รีบวิ่งตามไปติดๆครับแต่หลังจากที่พ้นโค้งไปเขาก็ต้องขนลุกไปทั้งตัว เพราะสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าคือทางเดินว่างเปล่า ร่างของผู้ชายคนนั้นหายไปแล้ว คุณเต้ยอมรับนะครับว่าเขาตกใจจนสติแทบหลุด เขารีบหันซ้ายหันขวาแล้วตะโกนถามออกไปทันทีว่าคิง มึงอยู่ไหนวะ สิ้นเสียงคำถามคุณเต้ก็ได้ยินเสียงของเพื่อนเนี่ยดังลอยมาจากไกลๆครับ กูอยู่นี่มึงวิ่งไปไหนอ่ะ ได้ยินแบบนั้นทำให้คุณเต้ขนลุกไปมากกว่าเดิม เพราะว่าเสียงที่คิงตอบกลับมาคือดังมาจากโต๊ะทำงานที่ทั้งสองคนนั่งทำงานกันอยู่นั่นเองคุณเต้เริ่มหวาดกลัวไม่รู้และไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เจออยู่ในตอนนี้มันคืออะไรกันแน่ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยตัวเองเห็นกับตาครับว่าคิงกำลังเดินออกไปยังลิฟต์ แล้วทำไมตอนนี้เสียงที่ได้ยินถึงดังอยู่ที่โต๊ะทำงานคุณเต้รีบหมุนตัวเพื่อตั้งใจจะรีบเดินกลับไปที่โต๊ะแต่ในตอนนั้นเองครับอยู่ดีๆก็มีมือของใครไม่รู้มาจับเข้าที่ไหล่จากด้านหลังซึ่งในตอนนั้นคุณเต้ก็รีบหันหลังกลับไปมองทันที ภาพที่เห็นทำให้เขาตกใจแทบสิ้นสติเลยครับ เขาได้เจอกับใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่บิดเบี้ยวและซีดเซียว ผู้หญิงคนนั้นยืนนิ่งๆยิ้มอย่างน่ากลัว แต่เธอยืนอยู่แค่เพียงไม่กี่วินาทีครับก่อนที่จะหายวับไปกับตา เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ไฟของโต๊ะทำงานก็ติดขึ้นมาครับ ทำให้เห็นแสงรำไรสว่างมาจากไกลๆ คุณเต้ก็ร้องโวยวายออกมาโดยที่ไม่รู้ตัวหลังจากนั้นก็วิ่งกลับมาที่โต๊ะทำงาน เขาได้เจอคิงที่ยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะเหมือนเดิมทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตอนที่ไปถึงคุณเต้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงตะโกนบอกกับคิงว่าพวกเราต้องกลับกันเดี๋ยวนี้ พูดจบคุณเต้ก็คว้ากระเป๋าแล้วก็วิ่งออกจากตรงนั้นในทันที ส่วนคิงก็วิ่งตามมาติดๆครับ ทั้งสองคนวิ่งมาจนมาถึงที่หน้าลิฟต์แต่กลับได้พบว่าลิฟต์เนี่ยมันไม่ทำงาน พวกเขาจึงวิ่งลงบันไดหนีไฟ ซึ่งในขณะที่พากันวิ่งลงมานั้นหางตาของคุณเต้ก็ยังคงเห็นเงาดำๆพร้อมกับได้ยินเสียงฝีเท้าปริศนาตามลงมาไม่ห่างทั้งสองคนวิ่งลงมาถึงชั้นล่างอย่างรวดเร็วรีบวิ่งไปยังลานจอดรถกระโดดขึ้นรถของคิงและขับออกมาทันทีโดยที่ไม่หันหลังกลับไปมอง ในที่สุดทั้งคู่ก็หนีออกมาได้อย่างปลอดภัย แต่ความรู้สึกกลัวนั้นมันยังคงติดอยู่ในใจของพวกเขาครับ คุณเต้รู้สึกหวาดกลัวกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากๆทำให้หลังจากนั้นเป็นต้นมาเขาไม่ทำงานล่วงเวลาต่อที่ออฟฟิศแห่งนี้อีกเลย เรื่องของคุณเต้กับคิงถูกพูดถึงในวงกว้างคำถามที่ว่าวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นเธอเป็นใครมาจากไหนกลายเป็นประเด็นที่ทุกคนเริ่มจะสงสัย มีการพูดถึงเรื่องราวต่างๆที่อาจเกี่ยวข้องกับเธอคนนี้ บางก็ว่าเธอเป็นพนักงานเก่าที่เคยทำงานที่นี่แล้วประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอยู่ภายในออฟฟิศบางคนก็บอกว่าเธอเองเสียใจจากเรื่องความรักและทำการจบชีวิตตัวเองภายในอาคารแต่เรื่องทุกอย่างทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่การคาดเดาครับจนมีอยู่วันหนึ่งพนักงานฝ่ายเอกสารได้ค้นพบเอกสารเก่าที่ถูกเก็บอยู่ภายในห้องเก็บของ ซึ่งมันอาจจะเฉลยได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาจากไหน เอกสารฉบับนั้นได้บอกรายละเอียดเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างอาคารสำนักงานครับโดยในนั้นได้ระบุเนื้อหาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเอาไว้ ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการโครงการ เธอเป็นคนขยันและทุ่มเทให้กับงานมากเลยครับ จนมาถึงวันหนึ่งอยู่ๆเธอก็หายตัวไป ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหน จนหลายวันผ่านมาเพื่อนร่วมงานได้พบร่างของเธอนอนเสียชีวิตอยู่ภายในอาคารที่ยังสร้างไม่เสร็จ ในตอนนั้นการสืบสวนก็ไม่พบสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดแต่มีการคาดเดากันว่าเธอตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเพราะความเครียดจากงานที่ทำอยู่ พนักงานในบริษัทของคุณเต้ต่างพูดถึงเอกสารฉบับนี้ครับและนำมันมาเชื่อมโยงกับวิญญาณของผู้หญิงปริศนาที่ทุกคนได้เจอ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าเรื่องทั้งหมดมันเป็นความจริงหรือเปล่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครและมาจากไหนกันแน่และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณ Email ฉบับนี้จากคุณเต้มาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกกันหรือเปล่า ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่าจากประสบการณ์การทำงานมาหลายปีนะครับซึ่งผมเองก็ได้เข้าไปทำงานที่ออฟฟิศในลักษณะใกล้เคียงกับในเรื่องนี้ ทำให้ผมนึกภาพตามทุกอย่างออกได้ชัดเจนมากๆมีโอกาสได้ทำงานล่วงเวลาก็หลายครั้งเพื่อนๆเชื่อกันไหมครับว่าออฟฟิศในช่วงเวลากลางวันกับช่วงเวลากลางคืนมันแตกต่างกันเหมือนอยู่กันคนละโลกซึ่งหลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของคุณเต้แล้วผมเชื่ออย่างสนิทใจเลยครับว่าออฟฟิศทุกที่ตึกทุกตึกในกรุงเทพมหานครต้องมีเรื่องเล่าบางอย่างที่พวกเราคนนอกอาจไม่เคยรู้มาก่อน เพื่อนๆล่ะครับคิดตรงกันกับผมหรือเปล่าคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์ที่น่ากลัวสยองขวัญไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องของเพื่อนๆเองหรือว่ารับฟังจากใครเล่าให้ฟังมาถ้าอยากให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ก็ส่งเรื่องของเพื่อนๆมาที่ Email ด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็เหมือนเดิมครับเพื่อนๆรบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ